คิดจะเติมเกมต้องร้านนี้เลยครับ Pay to Win Top Up ครับ เพราะว่ามีเกมให้เลือกเติมมากมาย แล้วก็ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าอยาก support ผมง่ายๆ ด้วยการเติมเกมก็แค่กดเข้าไปที่ร้าน Pay to Win Top Up นะครับ แล้วก็กดเลือกเกมที่อยากเติมได้เลย และใส่โค้ด เอ็ม ที อาร์ วาย แค่นี้ก็ถือว่าได้ support ผมแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนก็ช่วงนี้คลิปเกม Tarisland ก็จะมาเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดเนาะก็อย่างตอนนี้ก็เล่นมาได้วันที่สองแล้วนะครับ ในวันที่อัดคลิปนี้ ก็คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องว่าเอ่อเมื่อเราเก็บเลเวลตันแล้วแต่ละวันเนี่ย เราควรทำอะไรต่อบ้างแบบปิดเกมเลยไหม หรือว่าเราควรทำอะไรต่อดีที่จะทำให้อนาคตเราเล่นสบายขึ้นหรือว่า ไอ ดี ของเราแบบแบบเก่งมากขึ้นประมาณนั้นนะครับ ก็หลักๆแล้วนะ เมื่อเลเวลตันแล้วก็คือแบบคุณเคลียร์ quest ด้านขวาหมดแล้วนะครับ ให้เราทำ quest รองให้หมด อย่างอันเนี้ยผมทำ quest รองหมดละ คือถ้ามันมันมีเครื่องหมายตกใจสีเหลืองอะไรพวกเนี้ยก็คือที่ เอ็น พี ซี ก็คือไปรับให้หมดนะครับ แล้วก็ทำให้หมดเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นการเคลียร์ map นะครับ เคลียร์ achievement เป็นการเคลียร์ achievement ละ ตรงเรื่อง achievement ตรงนี้นะครับ ก็คือให้ดูที่แถบด้านนี้ ให้เราอ่ะไปนั่งเก็บให้หมดเลยนะ เก็บแบบเก็บจุดถ่ายรูป เก็บ chest เก็บโทเทม เก็บจุดตกปลานะครับ แล้วก็เก็บเอ่อเก็บ codex แล้วก็เก็บ reputation ด้วยนะครับ เก็บตรงนี้ให้หมดเลยนะเอ่อแต่ว่าถ้าใครแบบไม่ได้ว่างมากแบบไม่ได้มีเวลาเยอะมาก ก็ผมแนะนำว่าให้เก็บให้ได้สองร้อยแต้มนะครับ เพราะว่าสองร้อยแต้มตรงเนี้ยมันจะได้ Elementary Specialization Point นะครับ แต่ละแบบจะได้เหมือนกันหมดนะ อย่าง Silverist ก็ได้เหมือนกันนะครับ สองร้อยแต้มได้อันนี้ ซึ่งแต้มตรงเนี้ยเอาไว้ทำอะไร แต้มตรงเนี้ยมันจะเอาไว้ใช้ในการมาอัพ skill ในการ craft ของของเรานะครับ กดมาที่เอ่อ profession นะครับ แล้วก็ specialization ตรงนี้ นี่ อันเนี้ยต้องใช้เหรียญนี้ในการอัพ skill พวกนี้นะครับเอ่อตอนแรกเลยสามเหรียญเนี่ยมันจะบังคับบังคับว่าเราต้องอัพสามมันสอง skill นี้นะครับสามเหรียญ แล้วก็อีกเหรียญนึงเนี่ย มันจะเลือกได้เราจะอัพอันไหนนะครับ ก็ดูตามอันที่เราอยากได้เนาะ อย่างผมเนี่ยผมก็เลือกอัพที่แบบมันจะ recover recovery เอ่อ vigor ไวขึ้นนะครับ ก็เหรียญนี้สามารถหาได้จากไหนก็ดูได้เลย ก็เนี่ยต้องแบบมี Silverlit Exploration Reach ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ and Cat Exploration Reach ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสองร้อยแต้มเมื่อกี้นะครับ เพื่อเราจะมาอัพเนาะ ก็เนี่ยพยายามไปเก็บให้มันครบสองร้อยแต้มอ่ะไปเก็บนู่นเก็บนี่เดินเดินไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าจะเปิด YouTube ดูจะหาเว็บดูก็ได้เหมือนกันนะครับ ไปเก็บให้มันครบสองร้อยแต้มไว้ก่อนอย่างต่ำๆขอสองร้อยแต้ม คือคือไม่ต้องไปนั่งเก็บแบบผมก็ได้แบบนั่งเก็บให้แบบเกือบครบทุกอันอะไรเงี้ยไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ถ้าคุณไม่ได้ว่างนะเออก็เก็บให้แค่แค่สองร้อยแต้มก็พออย่างต่ำๆนะครับ แล้วก็เรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของเงิน นะครับ Silver Coin ตรงนี้ ก็ถ้าเป็นไปได้อย่าเอาไปซื้อของอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าในอนาคตมันต้องใช้นะครับมันจะไม่พอใช้นะ ก็อย่างเช่น ถ้าคุณเปิด Reputation Shop มานะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Stone of Prayer นะครับหรือว่ากุญแจกาชานั่นเอง ถ้าเป็นไปได้นะครับก็อย่าเพิ่งซื้อนะครับเพราะว่ามันแพงมากนะห้าอันห้าอัน สองหมื่น นะครับส่วนอีกแบบหนึ่ง ก็ห้าอันก็ราคาเท่ากันนะครับก็คือประมาณ สี่หมื่น เงินเลยนะครับ สี่หมื่น silver นะ แพงมากนะ ส่วน silver เนี่ยในอนาคตนะครับเราต้องเอาไปใช้อะไรบ้างนะ ก็เราจะต้องเอามาซื้อพวกนี้ อันนี้ของเลเวลสามสิบแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีของเลเวลสี่สิบด้วยนะครับ ก็คือเราจะเอามาซื้อตาที่เอาไปแลกพวกอุปกรณ์ของ เลเวลสามสิบ และสี่สิบนะครับ คือบางครั้งอ่ะเราลงดันอ่ะเราเราเรายังไม่สามารถฟาร์มได้นะครับ เพราะงั้นตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนช่วยให้เราอ่ะ สามารถหาของ ได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลย ในดันช่วงเลเวลสี่สิบแม่งไม่ drop คาถาเว้ย เออ เพราะงั้นเพราะงั้นการที่เราต้องเก็บเก็บเก็บเงินเอาไว้มาซื้อแต้มนะครับซื้อแต้มเพื่อเอามาแลกไอ้พวกอุปกรณ์ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ อืมเพราะงั้นก็ต้องเก็บเงินไว้ด้วยนะ แล้วก็จะมีเรื่องของถ้าคนทำ achievement นะครับเงินเนี่ยคุณจะต้องใช้ในการซื้อ Magic Star Stair เออก็คือบันไดนะครับ คุณต้องการบันไดเพื่อไปเก็บพวกโทเทมต่างๆแบบมันจะอยู่ที่สูงๆเงี้ยเช่นแบบบางจุดโทเทมมันอยู่ข้างบนเนี่ยเราเรากระโดดขึ้นไปไม่ได้ เราก็ต้องใช้บันไดสร้างแล้วก็กระโดดแล้วเราก็ขึ้นไปเก็บนะครับ อืมก็คือต้องมาซื้อบันได บันไดเนี่ยผมผมซื้อไปเกือบร้อยอันแล้วเนี่ย <laughs> คือคือใช้เยอะมากนะครับแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเหยื่อตกปลา เหยื่อตกปลาเนี่ยใช้เยอะโคตร คือผมเนี่ยจากเงินผมตอนแรกห้าหมื่นอ่ะ ผมผมซื้อเหยื่อตกปลาเหลือหมื่นแปดเพราะว่าเราจะใช้เหยื่อตกปลาในการเอามาตกปลาเพื่อมาเก็บ achievement ตรงนี้นะครับเอ่อไอ้รูปตกปลาตรงนี้คุณจะตกปลาที่ไหนในแมปก็ได้แต่ว่าคุณต้องตกให้ได้ปลาที่มันกำหนดซึ่งมันสุ่ม เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุ่มนะครับ ไม่มีแบบไปตกตรงนี้ได้ตัวนี้แน่นอนไม่มี ตกไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบ อย่างเงี้ยผมตกมาตั้งเยอะแล้ว มันยัง ห้าทับหก อยู่เลยนะครับ แล้วก็ใน map Silver Ridge ก็ต้องตกปลาเหมือนกัน ห้าทับหก เหมือนกันตอนนี้ แล้วก็อีกหนึ่งกล่องต้องตกปลาให้ได้ปลาที่แบบเป็นปลาเป็นปลาเกรด แล้วเอาไปแลกกับ เอ็น พี ซี เพื่อได้กุญแจไปเก็บกล่อง เพราะงั้นตกปลาเยอะมากนะครับ นี่ยังไม่รวม map ที่กำลังจะเปิดอีกนะเนี่ย เดี๋ยวมีเปิด map Misty Forest มาอีกนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เงินเนี่ยต้องเอามาซื้อไอ้เหี้ยตกปลาเนี่ยเยอะมากนะครับ บางทีก็ต้องมาซื้อ flamethrower เพื่อ แบบเออมันจะมีบางกล่อง บางกล่องที่มันจะมีแบบเป็นรากไม้เกาะอยู่ ก็ต้องเอา flamethrower มาเผา นะครับ เพราะงั้นตรงตรงตัว silver เนี่ยใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไหนต้องเอามาซื้อยาอีกก็ ใช้เยอะมาก นะครับ เพราะงั้นอย่าเอาไปซื้อของมั่วนะ โดยเฉพาะไอ้พวกกาชาเนี่ยไม่จำเป็นมากๆ หรือว่าไอ้พวกท่าต่างๆเนี่ย แนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อนะครับ เอาเรา เราเน้นแบบเอา silver มาใช้กับของที่มันจำเป็นให้ตัวละครเราเก่งขึ้น หรือให้ achievement ของเรามันมันสูงขึ้นดีกว่านะครับ เพื่อเราไปเอาของรางวัลเนาะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ จะเป็นเรื่องของการลง dungeon หรือว่าการเก็บรอบ Reward Chance เอาไว้ลง dungeon นะครับ คือไอ้ตรง Reward Chance เนี่ยมันจะรี มันจะรีให้เราสองรอบในแต่ละวัน คือวันนี้ผมหนึ่งทับหกวันพรุ่งนี้มันจะกลายเป็นสองทับหกนะครับ เอ่อเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบสแปมลงสแปมลงแบบเฮ้ยแบบวันนี้มันมันหนึ่งทับหกว่ะเราเหลืออีกรอบนึงเฮ้ยสแปมลงแม่งเลย ไม่จำเป็นนะครับ อันเนี้ยแนะนำว่าอย่าทำนะ เอ่อเราจะเก็บรอบอันนี้เอาไว้เพื่อรอดันสูงๆ เพื่อเราจะไปฟาร์มของนะครับ เพื่อเราจะไปลงหลายรอบตอนช่วงนั้นนะครับ เช่นอย่างเงี้ยพอสามสิบอย่างเงี้ยของก็เป็นอีกขั้นหนึ่งละเราก็รอมาลงตรงนี้ หรือว่าเราจะเก็บ reward chance ตรงนี้ไว้เรื่อยๆก็ได้ไปรอลงสามสิบแปดเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งของแบบเออเราอยากได้ของม่วงมากๆนะครับ อย่างของฟ้าเนี่ยคืออย่างอย่างตรงเนี้ย วันหนึ่งสองวันแรกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมารีบลงมาเลยนะครับ เราไปรอลงเนี่ย เก็บตอนของม่วงหรือของสูงไปเลยจะดีกว่านะครับ ก็พยายามแบบ คืออีกอย่างหนึ่งคือมันไม่จำเป็นต้องมานั่งสแปมลงอ่ะเพราะว่าของมันเหลือๆอยู่แล้วนะครับ ในช่วงต้นเกม แล้วก็อย่าง normal เนี่ยก็คือลงเอาง่ายๆ การลง dungeon ตอนเนี้ยในช่วงต้นเกมอะลงแค่วันละรอบนะครับ ลงเอ่อต้องบอกว่าวันละสองรอบก็คือเป็นวันหนึ่งเนี่ย คุณมาลง normal รอบหนึ่ง normal รอบหนึ่งแล้วก็ edit อีกรอบหนึ่งนะครับ พออีกวันหนึ่งปลดเลเวลมาก็มาลงเหมือนเดิม normal รอบหนึ่ง edit รอบหนึ่งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนมันถึงช่วงเลเวลสี่สิบนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของ Inscribed Stone นะครับ ก็หรือสิ่งที่เราน่าจะเรียกกันว่า rune นะครับ rune เนี่ยเราจะใส่ก็คือสีม่วงนะครับ แต่ว่า เอ่อถ้าจะให้ดีเนี่ย เอ่อตอนนี้เราเราก็อัพขึ้นไปให้มันแค่เลเวลสี่นะครับ แล้วก็อย่าไปอัพสีฟ้านะครับ อย่าไปอัพสีฟ้า อย่าไปอัพสีเขียว อย่าแบบว่า เฮ้ย สีม่วงมันมีแต่อันดูแบบไม่น่าดีกับเราเลยว่ะเอ้ยสีฟ้ามันดูเหมาะกับเรา เราอัพสีฟ้าไปเลยแบบใช้สีฟ้าอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่จำเป็นนะครับ สุดท้ายยังไงเราไปใช้สีม่วงอยู่ดี แล้วเราก็ยังไม่ต้องรีบมาอัพอะไรมันตอนนี้ด้วยนะครับ ก็เน้นแค่ว่าใช้ใช้ไปก่อนสุดท้ายอะเรื่อง rune อะในช่วง end game แล้วในช่วงที่เลเวลตันแล้ว เราต้องมานั่งหา op มันอยู่ดีนะครับ เพราะว่า rune เนี่ยมันจะพอเราอัพขึ้นเลเวลเนี่ยมันจะมี additional effect เพิ่มมาเรื่อยๆ ซึ่งสุดท้ายอะเราต้องมาหา additional ที่มันตรงกับสายเรามากที่สุดนะครับ ก็เช่นแบบตัวผมมันต้องการ intelligence อันนี้มันบวก int ผมต้องการ attack มันบวก attack ผมต้องการ cri ถ้าแบบช่องสามบวก cri มาอ่ะเป็น rune ที่น่าใช้ไปเลย แต่แบบช่องสามบวกมาเป็น stamina อะไรเงี้ยอ่ะเราก็อาจจะแบบไปหา rune อื่นมาแทนดีกว่า ประมาณนี้ ส่วนไอ้พวก rune ฟ้า rune เขียวเนี่ยก็มีเพื่อเอาไว้ย่อยกินเลเวลนะครับ เอาไว้อัพเลเวลเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือการ พี วี พี แบบเมื่อเลเวลตันแล้วแต่ละวันเลเวลตันและไม่มีอะไรทำและเก็บทุกอย่างครบหมดและ ให้มา พี วี พี นะครับ พี วี พี สิบ วี สิบ คือใช่ครับ มันบอกว่า today reward count เนี่ยศูนย์ทับสองก็คือวันหนึ่งเราเก็บได้สองครั้ง แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถเล่นต่อได้นะครับ คือมันจะได้ไอเหรียญเนี่ย คือถ้าโอเคเล่นสองรอบแรกมันจะได้เหรียญนี้เยอะมาก แต่ว่าถ้าเราเล่นครบสองรอบไปแล้ว แล้วเราแล้วเราลงต่อเรื่อยๆอ่ะมันจะได้เหรียญอันเนี้ยรอบละห้าเหรียญ ซึ่งเหรียญเนี้ยสำคัญยังไง ทำไมเราควรต้องฟาร์มเอาไว้ตั้งแต่เริ่มเกมแบบ แบบถ้าเป็นไปได้แบบถ้าว่างเราก็มานั่งลงลงลงฟาร์มฟาร์มเหรียญตรงนี้ไว้ทำไม ดูตรงนี้นะครับ กดเข้าไปดูที่ Mystery Rank นะครับ อันนี้คือฉายาของโหมด พี วี พี เท่านั้นนะ คือฉายาตรงนี้มันจะบวก stat ให้เรานะครับ แต่ว่ามันไม่บวกโหมด พี วี อี นะ มันจะบวกเฉพาะเฉพาะโหมด พี วี พี เท่านั้น ก็อย่างเงี้ยมันก็จะบวกแบบบวก Attack บวกเลือดนะครับ ซึ่งการจะอัพฉายานี้ได้เนี่ย เราก็ต้องใช้เหรียญอันเนี้ย อย่างนี้ใช้ สามร้อย เหรียญเลยนะครับ ในในขั้นต่อไปใช้เยอะนะ นะครับ แล้วก็ต้องมาใช้ Hero Award Hero Award เนี่ยไม่สามารถเติมตังค์ได้ เพราะงั้นผมเลยคิดว่าเกมเนี้ยมัน มัน มันมันไม่น่าเรียกว่า Pay to Win ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด Pay to Win ได้ที่ผมเคยเล่นมาเนี่ย มาถึงเติมตังค์ยัดยัดเหรียญนี้เลย แล้วแล้วแบบ rank สูงสุดไปเลย rank สูงสุดแบบนำคนอื่น แล้วแบบมา diff มา diff rank เลย แต่ว่าเกมเนี้ยทำไม่ได้นะครับ Hero Award ได้จากโหมด Arena เท่านั้น นะครับ แล้วโหมด Arena ในเกมเนี้ยมันจะเป็น พี วี พี สาม วี สาม ที่เป็น Fair Arena ก็คือไม่นับของนะครับ เพราะงั้นคุณจะทำของยังไงมามันไม่นับของ เพราะงั้นมันแฟร์ มันแฟร์ตามชื่อนะครับ ก็จะเล่นเพื่อได้ rank ได้ rank แล้วคุณก็ได้เหรียญตรงนี้มาอัพฉายานะครับ ในโหมด สาม วี สาม แล้วก็นอกจากนี้เหรียญ Glory Award ตรงเนี้ยมันเอาไปอัพ Warlike Talent หรือก็คือ skill PVP นะครับ ก็คือมันเป็น skill Ultimate นั่นแหละ Ultimate ที่คุณใช้ตามปกติเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณกดอัปเกรดมันอ่ะ มันจะให้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก อันนี้เป็นตัว diff ในโหมด PVP เลยนะ เพราะเนี่ยถ้าคุณยิ่งอัพคุณก็จะยิ่งได้ได้ stat ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ได้พวกเปอร์เซ็นต์ Attack PVP ตรงนี้ได้พวกได้พวกความแรงอะไรพวกนี้ได้ได้ใช้มากขึ้น แล้วมันไม่ได้มีแค่หน้าเดียวเว้ย มันมี Active สามอัน มี Passive อีกสามอันที่ต้องมาใช้เหรียญนี้อัพนะครับ เพราะว่า เอ่อ เพราะงั้น เพราะงั้นคนขยันสามารถสู้คนเติมได้แน่นอนในเกมนี้ เพราะอะไร เพราะถ้าคุณขยันเนี่ย คุณคุณก็มานั่งลงไปดิ คุณก็เนี่ยมานั่งลง PVP อ่ะดูดิ วันแรกเกมเปิดมาผมลงไป สามสิบห้ารอบนะครับ แล้วเราก็มานั่งฟาร์มเหรียญ คือแล้วเหรียญเนี้ยมันซื้อไม่ได้เว้ย มันมันมันไม่มีในร้านค้าเว้ยเนี่ยคุณดูซอส วิธีการได้มามันมาจาก Battleground บวก Arena เท่านั้นนะครับ คุณไม่สามารถเติมตังค์แล้วมาซื้อเหรียญนี้ใน shop แล้วมากดอัพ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 เหมือนเกมอื่นได้ ถูกไหมครับ เกมอื่นเนี่ยกดเข้า shop แล้วก็เติมตังค์เข้าไปแล้วก็แล้วก็เอาเพชรซื้อมาซื้อเหรียญนี้มาแล้วก็มาอัพ skill ให้เต็มทุกช่อง ใช่ไหมครับ ถ้าถ้าใครถ้าใครเคยเล่นเกม MMO ที่แบบเป็นแนวแนว Pay to Win มาน่าจะเข้าใจไม่ยากนะนะครับ แต่ว่าเกมนี้ไม่มี เพราะงั้นคนขยันก็คือคนที่มานั่งลง มานั่งลง PVP ไปเรื่อยๆแบบมานั่งลงมานั่งลงแบบขยันจัด แล้วสุดท้ายคุณจะมีแต้มตรงนี้ล้นล้น แล้วคุณก็เอามาอัพ skill ตรงนี้เพื่อไป diff PVP ชาวบ้าน อย่างเงี้ยผมยังไม่ได้อัพเลย เป็นเลเวลหนึ่งหมดเลยนะครับ ก็เนี่ยอัพเลเวลไปดิ เอาเหรียญตรงนี้มาอัพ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 สุดท้าย skill ตรงนี้คุณดีกว่าเขายศคุณดีกว่าเขาเพราะว่าคุณฟาร์มเหรียญมาเยอะ คุณก็จะไป diff PVP คนอื่นตรงนี้นะครับ เพราะงั้นเห็นไหมครับว่า ตรงเนี้ยคนคนไม่สามารถเติมเพื่อเก่งขึ้นได้เลยนะ ก็คือแบบคุณก็ต้องมานั่งลง PVP อ่ะ คุณต้องมีเหรียญตรงนี้เยอะๆอ่ะ ซึ่งมาจากการที่คุณต้องไปลงเองนะครับ เติมไม่ได้ด้วย ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่แบบกำลังคิดว่าแบบเอ้ยแบบวันนี้แบบมาเก็บ quest อะไรหมดแล้วตันแล้วอยากเล่นต่อว่ะแต่เกมมันไม่มีอะไรทำไม่รู้ทำอะไรต่อดีก็ลองลองเอาไปทำตามมันดูนะครับ ทั้งลง PVP ทั้งเก็บ achievement อะไรพวกนี้นะครับ อย่างอย่างที่ผมย้ำนะว่าควรเก็บแต่ละแบบให้ครบสองร้อยนะครับสองร้อยแต้มนะ ประมาณนี้ครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ